กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสาม หรือว่าออสการ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับด้วยที่ปีนี้นะฮะสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดทำให้ต้องจำกัดผู้ที่มาร่วมงาน แต่ว่าในเรื่องของผู้เข้าชิงสาขาต่างๆครับยังไม่เข้มข้นก็เข้มข้นไม่แพ้ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะสาขาใหญ่ๆอย่างสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแล้วก็นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครับ ด้านกูรูภาพยนตร์อย่างคุณเอิร์ธ ออสการ์ก็มีการวิเคราะห์ถึงแนวโน้มของภาพยนตร์ในปีนี้ว่าเรื่องไหนเป็นตัวเต็งในสาขาไหนบ้างนะฮะรวมถึงรางวัลใหญ่ที่หลายคนจับตาครับ
ปีนี้ก็จะจะเป็นปีที่ภาพยนตร์ส่วนใหญ่เนี่ยในอเมริกาเนี่ยก็จะต้องถูกฉายในโรงภาพยนตร์ แต่ว่าก็จะน้อยมาก เพราะว่าโรงภาพยนตร์อเมริกาส่วนใหญ่จะปิด ก็ต้องมาเปลี่ยนมาฉายในแบบสตรีมมิ่งมันเป็นปีที่แบบเขาเรียกว่า invisible Oscar คือผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักหนังที่ได้เข้าชิง Best Picture ถูกไหมเพราะว่าพอมันไม่ได้ถูกฉายในโรง มันไม่ได้มีแบบพวกเทศกาลหนังที่จัดหรือว่าการโปรโมทแบบแบบปกติอ่ะมันก็เลยจะขาดกระแสหรือขาดอะไรตรงนี้ไปนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรคือปีนี้เนี่ยพี่ว่าหนังออสการ์เนี่ยโดยรวมๆเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงเรื่องความหลากหลายนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่อเมริกาเนี่ยกำลังกำลังตื่นตัวหรือว่ากำลังกำลังกำลังให้ความสำคัญให้ความสนใจกับเรื่องนี้เรื่องสีผิวเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรความเท่าเทียมความหลากหลายต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่า หนังที่ได้เข้าชิงแล้วก็อาจจะได้รับรางวัลออสการ์เนี่ยมันก็จะเป็นภาพสะท้อนของเสียงหรือว่าเออเขาเรียกสิ่งที่ อุตสาหกรรมภาพยนตร์อเมริกาเนี่ยจะแสดงออกให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับใดๆจะกระจายรางวัลอะปีนี้ออสการ์มันจะกระจายกระจายไปมันจะไม่ได้ไปกระจุกอยู่เรื่องเดียวแบบเยอะๆมันก็จะกระจายแบบสองรางวัลรางวัลสามรางวัลอะไรอย่างเงี้ย ผู้เข้าชิงเนี่ยมีความหลากหลายมากที่สุดเลยนะตั้งแต่ออสการ์จัดมา เก้าสิบ กว่าปีเนี่ยมีผู้หญิงที่เข้าชิงเยอะมากมีคนผิวสีมีคน Asian ใช่ไหมครับสถิติก็บอกกันอยู่ว่าปีนี้เนี่ยสาขาผู้กำกับมีผู้หญิงถึงสองคนที่ได้เข้าชิงในในสาขาผู้กำกับแล้วก็เป็นตัวเต็งด้วยนั่นก็คือโคลเอเจ้านะครับซึ่งเป็นผู้กำกับหญิงชาวจีนนะครับที่เธอน่าจะได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมไปนะครับจะเป็นคนแรกเลยที่เป็นผู้กำกับหญิงชาวจีนนะที่ได้รางวัล หนังที่เป็นตัวเต็งเนี่ยก็คือเรื่อง Nomadland นะครับซึ่งก็เป็นหนังของ Searchlight Picture ซึ่งเป็นหนังที่ถูกฉายในระบบแบบดั้งเดิมเข้าใจไหมหนังเรื่องนี้เนี่ยฉายในเทศกาลหนังเวนิสโตรอนโตแล้วที่ในอเมริกาเนี่ยหนังฉาย ไอแม็กซ์ นะฉาย Drive In Cinema คือเขาพยายามที่จะฉายในรูปแบบโรงภาพยนตร์แบบดั้งเดิมให้มากที่สุดก่อนก่อนที่จะมาลงในสตรีมมิ่งทางทาง Hulu อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเรื่องนี้ก็ก็น่าจะคือคือว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างทั้งตัวหนังเองเนื้อหาของหนังผู้กำกับที่เป็นผู้หญิงชาวจีนรูปแบบการฉายการโปรโมทมันน่าจะเข้าทางออสการ์มากที่สุดหนังเรื่องนี้น่าจะคว้ารางวัลใหญ่ไป เขาก็พยายามที่จะต้องจัดงานให้ได้ เขาก็จะจัดแบบรูปแบบ social distancing ซึ่งจะมีเวทีที่ Dolby Theater เนี่ยจะเป็นโชว์ ส่วน เอ่อเขาก็ไปเช่า สถานีรถไฟที่ใหญ่มาก เพื่อเออให้คนที่ได้เข้าชิงอ่ะจะไปอยู่ที่สถานีรถไฟ มันจะเหมือนแกรมมี่อ่ะเวทีเวทีประกาศรางวัลกับเวทีโชว์จะแยกกัน ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่คือมันอาจจะไม่ค่อยสนุกมากแล้วหรอกออสการ์ปีนี้แต่ว่าเขาก็ต้องทำเพื่อให้งานมันจัดได้ เพราะว่าที่ แอล เอ เองอ่ะ โควิดยังระบาดอยู่
งานนี้นะคะ นักแสดงผู้กำกับหรือภาพยนตร์เรื่องไหนจะคว้ารางวัลไปครองได้ ร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ผ่านช่อง True Film HD หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง ค่ะ ในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มเดินพรมแดงนะคะ ห้านาฬิกาสามสิบนาที สดจาก Dolby Theater นะคะ และ Union Station Los Angeles สหรัฐอเมริกาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ